นะคะ ก็ขอสวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูเข้ามาช้านะคะ เด็กๆเปิดกล้องหน่อยลูกเดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปนะคะ โอเคค่ะ1 2 3แชะ อีกภาพหนึ่งนะคะ หน้าที่2นะคะ1 2 3โอเคค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันเลยนะคะ ขออนุญาต share screen นะคะ วันนี้สาระสำคัญเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะนำเสนอในเรื่องของสาระที่3นะคะ สาระที่3ว่าด้วยเรื่องของอะไร สาระที่3ว่าด้วยเรื่องของการพูดนะคะลูก หัวข้อนี้เป็นหัวข้อสั้นๆค่ะ ไม่ยาวมากนักนะคะ เป็นหัวข้อสั้นๆ แล้วก็เป็นหัวข้อง่าย ๆนะคะ ก็คาดว่าเด็กๆนะคะ จะสามารถที่จะพูดได้เลยนะคะ ไม่ยากจนเกินไปเนาะหัวข้อที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ก็คือหัวข้อของการพูดนั่นเองค่ะนักเรียน การพูดในที่นี้นะคะ จะเป็นในส่วนของสาระที่3นะคะ การพูดที่จะนำเสนอก็คือการพูดแนะนำตัวเองนะคะ เด็กๆเข้าใจความหมายของคำว่าแนะนำตนเองไหมคะลูก การแนะนำตนเอง เด็กๆเข้าใจความหมายของคำว่าการพูดแนะนำตนเองไหมคะ คำว่าแนะนำตนเองคืออะไรเอ่ย คำว่าแนะนำตนเองคืออะไร แนะนำตนเอง
แนะนำชื่อแนะนำ
แนะนำว่าให้
ก็คือการที่เราบอกรายละเอียดในตัวของเราเองใช่ไหมคะ ให้กับผู้อื่นได้รับทราบใช่ไหมคะลูก เราเรียกว่าการพูดแนะนำตนเองเนาะ จะเป็นข้อมูลพื้นฐานนะคะ เช่นชื่อ เช่นนามสกุล บ้านเลขที่ ชื่อเล่นพวกนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนการพูดแนะนำตนเองกัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าลักษณะของนิยามคำจำกัดความคำอธิบายของการพูดแนะนำตนเองคืออะไรนะลูกนะการพูดแนะนำตนเองนะคะ ก็คือการพูดนะคะ โดยการแนะนำเกี่ยวกับเรื่องราวและประวัติของตนเองนะคะ โดยพูดให้ผู้อื่นได้รับทราบเกี่ยวกับเนื้อหาหรือข้อมูลเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของตนเองนะคะ ให้คนอื่นได้รับทราบนะลูกนะ ซึ่งหลักการพูดแนะนำตนเองก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ หลักข้อที่1นะคะ เด็กๆจะต้องมีการกำหนดหัวข้อเรื่องที่จะพูดก่อนนะคะ หัวข้อที่เราจะพูดแนะนำตนเองนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ข้อมูลอะไรบ้างที่เราจะกรอกนะคะที่เราจะเขียนมานะคะ แล้วเราก็จะนำเสนอให้กับคนอื่นได้ทราบ เช่นนะคะ ชื่อนามสกุล ชื่อเล่น วันเดือนปีเกิด อาศัยอยู่บ้านเลขที่อะไรนะคะ อะไรคือกีฬาที่เราชอบ วิชาอะไรที่เราชอบเรียนแบบนี้นะคะ ความใฝ่ฝันในอนาคตคืออะไร คติประจำตัวนะคะ คืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เด็กๆจะต้องกำหนดหัวข้อก่อนว่าหัวข้อที่เราจะใช้ในการพูดแนะนำตนเองนั้น เราจะใช้สักกี่หัวข้อดีนะคะ2นะคะ ให้เราลงมือเขียนข้อมูลที่เราจะพูดหรือเรื่องที่เราต้องการนำเสนอนะคะเขียนข้อมูลให้กรอกข้อมูลรายละเอียดให้ครบให้เรียบร้อยนะคะนี่นะคะ ต่อไปค่ะนะคะ ก็คือต่อไปนะคะเป็นขั้นของการเตรียมตัวแล้วค่ะนักเรียน ก็คือเราจะมีการเตรียมตัวนะคะในการพูดเกี่ยวกับข้อมูลของตนเอง ในหัวข้อที่เราพูดมานั่นแหละ สมมติว่าหัวข้อที่เราอยากจะพูดนะคะ เรากำหนดมาทั้งหมด10หัวข้อด้วยกันใช่ไหมรายละเอียดก็จะเป็นข้อ1ถึงข้อ10ค่ะเราก็จะเตรียมตัวในการพูด อย่างเช่นข้อ1เราชื่ออะไร นามสกุลอะไรนะคะ ชื่อเล่นชื่ออะไร เราเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรนะคะ เราอาศัยอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ สมาชิกในครอบครัวของเรามีใครบ้าง มีกี่คนแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆใส่ในส่วนของรายละเอียดของข้อมูลของตนเองให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเขียนข้อมูลเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อมูลได้เรียบร้อยแล้ว เอามาทำอะไรต่อ เรามาฝึกการพูดแนะนำตนเองนะคะ โดยการอะไรคะ การฝึกพูดใช้คำพูดนี่แหละอาจจะมีการตั้งกระจกเอาไว้ แล้วลองพูดนะคะ เกี่ยวกับหัวข้อตามลำดับ สมมติว่ามี10หัวข้อใช่ไหม ก็เรียงลำดับข้อ1ถึงข้อ10นะคะก็มีการแนะนำตนเองนะคะ ให้คนอื่นได้รับทราบเกี่ยวกับประวัตินะคะ โดยสังเกตของเรานะคะ แล้วก็มีการพูดค่ะ ทีนี้อยู่ในขั้นตอนนี้นะคะ ข้อ6นี้สำคัญมากๆเลยนะคะการพูดแนะนำตนเองนะคะ ก็คือเราจะต้องใช้อะไรคะ ลักษณะของน้ำเสียงนะคะ ในการพูดให้มีความน่าสนใจนะคะ ตามลำดับหัวข้อที่เรากำหนดนั้นนะคะ เพื่อให้ผู้ฟังนะคะ แล้วก็ผู้ที่เขาอะไรคะมาติดตามเรานั้นนะคะ ได้ทราบเกี่ยวกับรายละเอียด หรือประวัติโดยสังเขปของเรานั้นคร่าวๆนะคะ เวลาพูดก็ต้องใช้เสียงดังฟังชัดด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่เสียงตะโกนนะ ลักษณะของการพูดธรรมดานี่แหละ แต่ว่าต้องเป็นลักษณะของคำพูดที่มันอะไรคะ ที่มันชัดเจน แล้วก็ต้องใช้ภาษาที่มันสุภาพด้วยนะคะ ใช้ถ้อยคำที่สั้นกระทัดรัดได้ใจความด้วย โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวอย่างของการพูดแนะนำตนเองนะคะ วันนี้ตัวอย่างของการพูดแนะนำตนเองนะคะ วันนี้คุณครูนำมามีทั้งหมด 10 หัวข้อด้วยกันค่ะนักเรียน หัวข้อที่1ก็คือให้เราใส่ชื่อและนามสกุลนะคะของตนเองนะคะใส่วันเดือนปีเกิด เกิดวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร พศอะไร ให้เราใส่ชื่อเล่นลงไปนะคะ ว่าชื่อเล่นเราชื่ออะไรนะคะ ต่อไปข้อ2นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของอะไรคะ เป็นลักษณะของที่อยู่นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่อยู่ที่เราใช้นะคะในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราเรียนนะคะ อยู่ที่ไหนเราอยู่อาศัยอยู่บ้านเลขที่อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ โอเค ไปต่อนะคะข้อ3ค่ะจำนวนสมาชิกค่ะนักเรียนจำนวนสมาชิกในครอบครัวของเรามีทั้งหมดกี่คนนะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ ต่อไปข้อ4ค่ะ สีที่ชอบเด็กๆชอบสีอะไรนะคะ ก็ใส่ลงไปสีที่ชอบสีที่โปรดปรานก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเนาะใส่ข้อมูลให้ชัดเจนนะคะ ว่าเราต้องการใส่ข้อมูลอะไรบ้าง เกี่ยวกับข้อมูลของเราที่เป็นข้อมูลพื้นฐานนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ ข้อ5นะคะ ก็คืออาหารโปรดนะคะ หรืออาหารที่เราชอบนะคะ เราชอบอาหารอะไร เราชอบทานอะไรนะคะ ข้อ6วิชาที่ชอบ เราชอบเรียนวิชาอะไรนะคะ เป็นพิเศษก็ใส่ลงไป งานอดิเรกนะคะ งานอดิเรกคืออะไรเด็กๆทราบไหมคะ งานอดิเรกคืออะไรลูกเด็กๆทราบไหม งานอดิเรก
งานที่ทำเวลาว่าง
เก่งมากค่ะงานอดิเรกก็คือเวลาว่างหนูชอบทำอะไรหนูก็ใส่ลงไปนะเช่นงานอดิเรกชอบอ่านหนังสือการ์ตูนนะคะชอบอ่านนวนิยายงานอดิเรกชอบปลูกต้นไม้นะคะงานอดิเรกชอบเล่นเกมแบบนี้เนาะก็ใส่ลงไปนะคะข้อ8ค่ะเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทของเรามีใครไหมคะก็ใส่ลงไปนะคะเพื่อนสนิทมีใครบ้างก็ใส่ชื่อเพื่อนที่เราสนิทเพื่อนที่เรารักเนาะใส่ลงไปหัวข้อที่9คติประจำใจคติประจำใจตรงนี้นะคะก็คือเป็นสโลแกนที่เราตั้งเอาไว้นะคะเช่นนะคะคติประจำใจครูฝนอาจจะตั้งว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะหรืออะไรคะเรียนในวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะของอะไรคะลักษณะของคติประจำใจนั่นเองนะคะต่อไปข้อ10ค่ะข้อนี้สำคัญมากในอนาคตลูกในอนาคตเด็กๆคิดว่าเด็กๆฝันอยากที่จะเป็นอะไรประกอบอาชีพอะไรนะคะ อนาคตก็คือสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงแต่เราฝันไว้ก่อนเราหวังเอาไว้ก่อนนะคะเช่นอนาคตฝันอยากเป็นอะไรคะนักบินเนาะอยากเป็นอะไรคะอยากเป็นคุณหมออยากเป็นคุณครูอยากเป็นนางพยาบาลแบบนี้เป็นต้นนะคะก็คือความใฝ่ฝันที่จะช่วยเป็นแรงผลักดันทำให้เราสามารถที่จะไปยังจุดหมายปลายทางที่เราอยากจะไปต่อได้นะคะอันนี้ก็เป็นหัวข้อของการเขียนแนะนำตนเองในวันนี้นะคะแล้วก็นำไปสู่ขั้นตอนของการพูดแนะนำตนเองนะหัวข้อในวันนี้นะคะกิจกรรมในวันนี้ก็คือคุณครูจะให้เด็กๆไปทำการบ้านนะคะการบ้านในวันนี้ให้เด็กๆไปเขียนแนะนำตนเองมาทั้งหมด10หัวข้อตามหัวข้อที่คุณครูได้กำหนดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็นะคะคือประวัติของใครของมันนะคะประวัติของใครของมันไม่ต้องไปลอกกันนะคะอันนี้ก็ให้เด็กๆไปเขียนแนะนำตนเองมา10หัวข้อด้วยกันตามหัวข้อที่คุณครูได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้พร้อมหัวข้อนี้นะคะให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมานะคะงานชิ้นนี้ทำในแบบฝึกหัดพร้อมอัดคลิปวิดีโอด้วยเขียนข้อมูลส่วนตัวประวัติโดยสังเกตของตัวเองคร่าวๆมาก่อนแล้วก็อัดคลิปวิดีโอมาด้วยนะคะอ่านตามสคริปต์ที่หนูเขียนมานั่นแหละนะคะเขียนให้เสร็จก่อนชื่ออะไรนะคะเกิดวันเดือนปีอะไรชื่อเล่นหนูชื่ออะไรนะคะแล้วก็ตามหัวข้อจนกระทั่งถึงหัวข้อสุดท้ายก็คืออนาคตในฝันที่ฉันอยากจะเป็นเนาะแล้วก็อัดคลิปวิดีโอมาส่งคุณครูด้วยเอาทั้ง paper เอาทั้งคลิปวิดีโอนะคะหัวข้อนี้นะคะจึงจะได้คะแนนนะคะใครส่งไม่ครบก็ไม่มีคะแนนให้นะเพราะฉะนั้นฝากนักเรียนติดตามด้วยนะคะวันนี้ถือว่าเป็นหัวข้อที่ง่ายๆไม่ได้ยากเลยนะคะโอเคค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะบทเรียนออนไลน์นะคะในเรื่องของการพูดและการเขียนแนะนำตนเองนะคะคุณครูฝนก็ขอจบคำอธิบายนะคะไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะให้เด็กๆได้ทำงานกันนะพอเสร็จแล้วก็อัพงานส่งคุณครูด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ